การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ ข้อมูลผู้เข้ารับการประเมิน นายสุดสาครศรีลาศักดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเย็น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร โรงเรียนบ้านดงเย็น ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลดงเย็น อำเภอเมือง จังหวัดมุกดาหาร เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 100 คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 14 คน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ด้านที่ 1 ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนบ้านดงเย็น มีการนิเทศ กำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูอย่างสม่ำเสมอ รวมถึงการ PLC แลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ โดยมีการจัดประชุมประจำเดือน เพื่อสะท้อนปัญหาและพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผลการทดสอบระดับชาติ O-NET ปีการศึกษา 2567 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วิชาวิทยาศาสตร์ มีผลคะแนนเพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว 5.14% ผลการทดสอบการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มีนักเรียนที่สอบได้ 100 คะแนนเต็ม จำนวน 2 คน ได้แก่ เด็กหญิงเยาวลักษณ์ ดีดวงพันธ์ และเด็กชายเกียรติศักดิ์ ดีดวงพันธ์ โรงเรียนบ้านดงเย็น มีการจัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านวิชาการ โดยมุ่งเน้นทักษะทางด้านวิชาการและวิชาชีพ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้แสดงความรู้ ความสามารถ และทักษะตามที่ตนเองสนใจอย่างเต็มศักยภาพ ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาทั้ง 4 ด้านดังนี้ ด้านงานวิชาการ ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูมีความรู้ความเข้าใจ และให้ความสำคัญต่อการมีส่วนร่วมในการวางแผน กำหนดแนวทางปฏิบัติ และประเมินผลอย่างเป็นระบบ ด้านงบประมาณ มุ่งเน้นความคล่องตัว โปร่งใส ตรวจสอบได้ บริหารจัดการเพื่อผลประโยชน์ทางการศึกษา ด้านการบริหารงานบุคคล ประสานงานและอำนวยการให้การปฏิบัติงานของสถานศึกษาเป็นไปด้วยความเรียบร้อย มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล ด้านบริหารทั่วไป ส่งเสริมสนับสนุนการปฏิบัติงานของโรงเรียน ให้บรรลุตามนโยบายและมาตรฐานการศึกษาที่กำหนดไว้ มีการจัดระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน โดยจัดทำข้อมูลผู้เรียนเป็นรายบุคคล มีกิจกรรมออกเยี่ยมบ้าน และช่วยเหลือผู้เรียนที่ด้อยโอกาส ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ปีการศึกษา 2568 โรงเรียนบ้านดงเย็น เตรียมดำเนินการปรับเปลี่ยนเครื่องแบบนักเรียนใหม่ ให้มีความสวยงาม ทันสมัย และเป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียน มีการนำเทคโนโลยีมาใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนเพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบัน มีสมาร์ททีวีครบทุกชั้นเรียน มีการพัฒนาระบบสารสนเทศของโรงเรียนให้ทันสมัย พัฒนาเว็บไซต์ของโรงเรียนให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายของบุคคลทั่วไป มีช่องทางออนไลน์ เพจ Facebook ของโรงเรียน เพื่อเป็นแหล่งเผยแพร่ผลงาน ประชาสัมพันธ์ข่าวสารแบบเรียลไทม์ ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ร่วมกับชุมชน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาอย่างน้อยภาคเรียนละ2 ครั้ง เพื่อกำกับและส่งเสริมกิจกรรมของสถานศึกษา สร้างมาตรการรักษาความปลอดภัยในสถานศึกษา เพื่อรักษาทรัพย์สินที่มีค่าของโรงเรียนให้มีความปลอดภัย ภายใต้ความร่วมมือของเครือข่าย ผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน สถานีตำรวจภูธรดงเย็น เทศบาลตำบลดงเย็น และคณะกรรมการสถานศึกษา มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ และสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน สร้างบรรยากาศให้เอื้ออำนวยต่อการเรียนรู้ สร้างศาลาร่วมใจดงเย็นนาทอง เพื่อเป็นที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้ปกครองและนักเรียน อีกทั้งยังมีการจัดกิจกรรมกีฬาสัมพันธ์ เพื่อเป็นการเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนและโรงเรียน แข่งขันกีฬาโดยผู้ปกครอง นักเรียนและคณะครู ด้านที่ 5 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โรงเรียนบ้านดงเย็นได้รับผลคะแนนการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ในระดับ A นายสุดสาครศรีลาศักดิ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเย็น ได้รับรางวัลศิษย์เก่าดีเด่น ด้านความสำเร็จในอาชีพหน้าที่การงาน เนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปี มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นางปันทิตาดีดวงพันธ์ ได้รับรางวัลครูต้นแบบด้านการจัดการเรียนการสอน เนื่องในวันครูประจำปี 2568 นางสาววราพรสุริยบุตร ได้รับรางวัลครูผู้พัฒนาผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT ดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปี 2568 นายวรวิทย์สุวรรณไตร ได้รับรางวัลการพัฒนาด้านการจัดประสบการณ์เรียนรู้ระดับปฐมวัยดีเด่น เนื่องในวันครูประจำปี 2568 งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 72 ระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร เด็กชายคุณากรศรีสุข เด็กชายรัชชานนท์ไพรชิต เด็กหญิงกัญญาพัฒน์ดีดวงพันธ์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง การแข่งขันปั้นดินน้ำมันปฐมวัย และเด็กหญิงประภัสราคำนนท์ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองแดง การแข่งขันคิดเลขเร็ว กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านดงเย็นยังคงมุ่งมั่น สร้างคนดี สร้างคนเก่ง สร้างการศึกษาอย่างมีคุณภาพ เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาคือรากฐานสำคัญของชีวิต